สวัสดีครับ ผม
ออกอากาศอยู่ครับออกอากาศ
ลุงหนุ่ม วันนี้วันนี้มาคุยเร็วนิดนึง เนื่องจากว่าพอดีติดภารกิจจะต้องมาที่โรงแรมเขามาฟังบรรยงบรรยายเนาะ
ครับครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ก็
ครับครับ
ช่วงนี้
ครับ
เนื่องประเทศเราเริ่มเริ่มเปิดแล้วลุงก็อยากมาคุยหลายๆเรื่องซึ่งหลายคนอยากทราบ หรือบางคนก็ยังไม่เคยรู้หรือบางคนที่ติดตามในเพจของลุงเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ที่น่าแปลกคือเอ่อไม่ใช่เป็น คนนักเรียนศิลปะแต่แต่ชอบในงานศิลปะเนาะเพราะฉะนั้น บางคนก็เลยอาจจะยังไม่เข้าใจในหลายๆเรื่องอย่างอย่างเช่นงานศิลปะที่ที่ลุงจะคุยวันนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องความเป็นตัวตนของศิลปิน ทีนี้อะไรคือความตัวเป็นตัวตนของศิลปินเนื่องจากว่า ผลงานศิลปะเนี่ยนะครับมันไม่สามารถปิดกั้นหรือว่า หลอก ให้คนเนี่ย เชื่อตามศิลปินอย่างเดียวได้นะครับเนื่องจากว่างานของศิลปินที่ มันติดตลาดเรียกว่าติดตลาดเนาะคือมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบทั้งหลายเนี่ยมันแสดงอัตลักษณ์พิเศษ เป็นความเป็นตัวตนของศิลปินเลยอันนี้ก่อนวันนี้ที่ลุงจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับงานศิลปะที่เป็นตัวตนของเหล่าช่าง ทางศิลปะทั้งหลายนะครับซึ่งมีสาขามากมายเลยมีตั้งแต่ วาดปั้นเขียนสลักดุลแกะ ไม้ทำงานเกี่ยวกับ ตัวอักษร แต่งบทกลอนแต่งนิยายหรืออะไรก็ตามแม้กระทั่งดนตรีเนี่ย มันล้วนแล้วแต่แสดงความเป็นอัตลักษณ์ของ ของเราทั้งสิ้นนะครับคราวนี้ ช่วงนี้พอดีลุงติดภารกิจเยอะแยะมากมายเนื่องจากว่า เอ่อที่บ้านยังไม่ได้ซักผ้าบ้างยังไม่ได้ถูบ้านบ้างเนี่ยก็เลย อาจจะ เรื่องการมาไลฟ์สดเนี่ยมันจะต้อง ตรงเวลาเนาะคราวนี้หลายหลายหลายคนก็ยังไม่รู้มั้งว่าลุงได้เปิดเป็นช่อง YouTube แล้วเนื่องจากว่ามีคณะทีมงานที่เป็นแอดมินครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ดูแลลุงมาตลอดเลยอย่างเช่น คุณสุรพงศ์คุณไกรสิงห์เอ่อคุณวีเจ๊หมวยคุณวีนัท หรือจะเป็นอีกหลายๆท่านนะที่ลุงไม่ได้มีโอกาสมาเอ่ยชื่อเนื่องจากว่าเยอะเยอะมากเลยที่ดูแลแม้กระทั่งเรื่องของขวัญรางวัลที่แจกนะครับ เอ่อลุงยังมีของขวัญสำหรับการไลฟ์สดเนี่ยทุกทุกสัปดาห์เนาะสัปดาห์ละสิบชิ้นแต่ว่าช่วงเนี้ยต้องขอโทษทีน้องๆที่ยังไม่ได้ของขวัญเนื่องจากว่า มันไม่มีเวลาจริงๆ เนื่องจากทีมงานเนี่ยก็ออกไปทำงานเยอะแยะแล้วแล้วตัวลุงก็ติดภารกิจเยอะแยะเลยเนาะก็อย่างที่เห็นเห็นกันตอนนี้ก็ ฝากเข้าไปดูในช่อง True for You True Vision อะไรไม่รู้เยอะแยะเลย เอ่อพอดีทางบริษัทก็มีงานโฆษณาเข้ามาตอนนี้ลุงก็เปิดบริการแล้วเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงตกงานเนาะ ก็ เปิดบริการลูกลูกลุงก็บอกว่าให้เช่าลุงแล้วตอนนี้ใครจะเช่าลุงไปทำงานอะไรก็ติดต่อผ่านลูกลุงมานะครับลุงก็รับละ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบเรื่องนี้นะครับ เออเราไม่ถนัดแต่ครั้นี้มาถึงเหตุการณ์จำเป็นแล้ว เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงว่างงานมาหนึ่งปีนะครับคราวนี้สำหรับของรางวัลนะครับเออไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตอะไรก็ตามเนี่ย ลุงก็พยายามจะส่งให้ทันแล้วก็ยังติดน้องๆคุณเพนพิมพ์ เอ่อน้องนัชชาน้องอุบลอยู่ ลุงยังไม่ได้ส่งน้องอุ๊อิหลายคนนะครับที่ที่เขียนเข้ามาแล้วลุงยังไม่มีโอกาสส่งของขวัญไปให้เนื่องจากว่าเพื่อนกลุ่มหนึ่งก็ เอ่ออาจารย์เอกเนาะอาจารย์เอกไปอยู่ที่อุทัยเดี๋ยวประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยจะกลับมาละ ก็จะมีงานที่ลุงหล่อค้างไว้นะครับจะส่งไปยังไม่เฉลยนะว่าห้าสิบชิ้นแรกที่น้องๆระบายสีมา แล้วจะได้ของขวัญอะไรแล้วก็สำหรับร้อยอีกอีกร้อยชิ้นนะครับมีหลายคนนะส่งเข้ามาร้อยชิ้นแล้วแต่ไม่ยอมไม่ยอมมาอวดจริงๆลุงอยากให้ เป็นการเผยแพร่ซึ่งกันและกันนะครับไอ้งานงานศิลปะเนี่ย ความสำคัญในการพัฒนาวิธีการคิดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ หนึ่งเราเราอย่าไปอยู่กับ ตัวเองคนเดียวนะครับฟังและดูทุกเรื่องดูแม้กระทั่งงานดีแล้วก็ไม่ดีนะเอางานที่ไม่ดีมาเป็นข้อคิดว่าเออเขาทำแบบนี้มันไม่สวยหรือมันไม่ถูกจริตเราเนี่ย มันก็จะทำให้งานเราพัฒนาขึ้นทีนี้ส่วนที่หลายๆคนคิดว่านั่งเขียนทุกวันทำทุกวันเนี่ยแล้วมันจะดีอันนี้ด้วยประสบการณ์ลุงเองเนาะ การทำทุกวันเนี่ยมันจะทำให้งานเราเนี่ยซ้ำซาก แล้วก็ไม่มีการพัฒนาเพราะเนื่องจากว่าเราก็จะหลงวงเวียนวัน เช้ายันค่ำเลยครับเช่นปั้นงานแกะสลักไม่ว่าจะเขียนรูปจะถักทออะไรก็ตามอ่ะมันไม่มีโอกาสให้สมองได้พัก ไม่มีสายตาให้ได้พักไปดูสิ่งต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นพอเราทำไปเรื่อยๆคนเดียวครับมันก็วนอยู่อย่างนั้นแหละอย่างเช่น มีทางจังหวัดหนึ่งชอบแกะสลักช้างสังเกตไหมเขาจะก้าวขาขวาพอบอกให้ก้าวขาซ้ายก็ทำไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเคยทำแต่ก้าวขาขวาอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกระทั่ง วิธีการทอผ้า จนบริษัทจิมทอมสันจิมทอมสันเนาะซึ่งเป็นคนต่างชาติมาเปิดทำผ้าไหมปรากฏขายต่างชาติได้ดีเนื่องจากเขารู้เทคนิคนิดเดียว แค่นั้นเองหนึ่งรู้ขนาดของผ้าที่จะต้องใช้จริงๆนะครับ เปิดกี่ไอ้กระตุกที่ทอผ้าเนาะให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นอีกนิดเดียวเองมันสามารถไปตัดทำเป็นเอ่อผ้าม่านทำเป็นผ้าปูโต๊ะทำเป็นปลอกหมอนได้พอดี คราวนี้ของคนไทยเราไม่ได้พัฒนาเคยอย่างเช่นกว้างเท่าไหร่เราก็ทำตามที่ เอ่อพ่อแม่สั่งสอนเรามาตามปู่ย่าตายายทำมาลวดลายก็ไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นงานศิลปะเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำแบบซ้ำซากเนี่ยมันจะเป็นกึ่งแนวอนุรักษ์เพราะนี้การอนุรักษ์เนี่ยมันต้องอนุรักษ์ให้จริงด้วยนะครับ ส่วนที่งานที่เป็นงานสมัยใหม่มันจะเกิดการพัฒนาความคิดเกิดวิธีการนำเอางานศิลปะไปใช้ประโยชน์มากมายเช่นสมัยก่อนเนี่ยตอนลุงเด็กๆเองเนี่ย ลุง ได้รู้จักเรซินขึ้นมาครั้งแรกเนาะรู้สึกเฮ้ยไม่ชอบมันอะไรหนึ่งกลิ่นเหม็นสองมันเป็นพลาสติก มันดูแล้วไม่ไม่เป็นไม่เป็น art ไม่เป็น art เนาะต่อต่อมาจริงๆแล้วไอ้ตัวเรซินเนี่ยครับมันมีประโยชน์ในการทำงานเยอะแยะเลยแม้กระทั่งสมัยก่อน ตอนที่คอมพิวเตอร์เข้ามาใหม่ๆก็มีคนสอนเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ลุงเนาะขนาดจ้างครูมาสอน ลุงก็หนีเรียนทั้งๆที่ลุงเรียนฟรีนะ มีคอมพิวเตอร์ให้เยอะแยะเลย มีครูมาสอนทุกวันลุงก็หนีไปเที่ยวหมด ให้ครูเนี่ยกลับบ้านแล้วก็ได้สตังค่าสอนไปซึ่งตอนนั้นลุงยังมีความคิดว่าการทำงานศิลปะด้วยมือ มันน่าจะเป็นเอกอุมากกว่าซึ่งในยุคต่อๆมาเราจะเห็นได้ว่านอกจากการเขียนงานด้วยมือแล้วเนี่ย การทำเครื่องแบบดิจิตอลแล้วก็มาเป็น paint บ้างผสมบ้างอะไรเนี่ยมันเกิดการวิวัฒนาการนะครับทางงานศิลปะเพราะฉะนั้น ไอ้ความคิดทางงานศิลปะเนี่ย มันแยบยล เราต้องหาวิธีการใช้เทคนิคใหม่ๆนะครับสำหรับงานศิลปะ ที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ย อะไรคือศิลปะจริงๆเอาใครรู้มั่งใครรู้มั่งมีไหม ศิลปะจริงๆมันแบ่งออกเป็นหลายซับหลายซ้อนอย่างเช่นศิลปะแบบพื้นบ้านเลยเนาะ ใครเคยไปตามต่างจังหวัดเนาะบางจังหวัดก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยแต่สัดส่วนไม่สวยงาม ยาวบ้างสูงบ้างเศียรโตบ้างเออผอมไปบ้าง อันนั้นก็คือศิลปะเนาะที่เราเรียกว่า folk art ก็คืองานศิลปะแบบพื้นบ้านทำจากความศรัทธาอันนี้ยิ่งใหญ่นะ เนื่องจากว่างานศิลปะเนี่ย อะไรก็ตามที่มันทำจากหัวใจจริงๆเนี่ยมันจะให้ความบริสุทธิ์ใจเพราะนั้น พระพุทธรูปบางองค์เนี่ย ถึงจะไม่สวย แต่มีคนศรัทธาเพราะนั้นเกิดความศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวท่านเองนะครับเพราะนั้น ไม่ใช่ว่างานสวยแล้วถือว่าเป็นงานดีนะจริงๆถ้าเกิดเราไปวิเคราะห์ให้ดีๆแล้วเนี่ย ถ้าตามความเชื่อในทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไสยศาสตร์แล้ววันนี้มาไสยศาสตร์แล้ว ก็เชื่อว่าไอ้พลังงานทางจิตที่เราส่งเข้าไปในงานเนี่ยมันแฝงอยู่บางคนเนี่ย เออเป็นช่างเขาเรียกอะไรดี สันดอนไม่ดี <laughs> เด้อสันดอนไม่ดีเป็นคนชอบเอ่อจิตใจไม่ดีไว้ง่ายแต่ทำงานออกมาดี อันนี้ก็จริงๆแล้วเราจะเห็นแต่เปลือกภายนอกก็คือหอมแต่รูปจูบไม่สอไม่ไม่หอมเนาะเนื่องจากว่ามันสวยจริงแต่ว่า ความมีเสน่ห์ของงานมันหายไปเนื่องจากว่าพวกช่างเหล่านี้ จิตใจเขาไม่ดีแต่งานบางอันเนี่ยทำไมมันดูดีดีดีเช่นงานของ เอ่อต่างชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเป็นงานประติมากรรมเนาะ เอ่อชื่อโรแดงโรแดงเนี้ย โรแดงเป็นการปั้นแบบ ผิวเปลือกแบบ Impressionist ก็คือประทับใจเอาสัดส่วนรูปทรงให้มันเกิดขึ้นแบบง่ายๆ create ตัดทอนออกหมดเลยเหลือแต่ปริมาตรที่มันเป็นรูปคนรูปผู้หญิงรูปหอมรูปมืออะไรเงี้ยแต่กลับมีชื่อเสียงเพราะว่างานของเขามันมีพลังงานอยู่ข้างใน มันเกิดจากความ พัฒนาฝีมือทักษะความคิด แตกต่างกับในยุคนั้นเลย ซึ่งงานงานบางยุคเนี่ยเขาจะเนียบมากเลยนะ แกะผ้าลายฉลุรูเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นหินอ่อนเนี่ย แกะจน จนมันเหนือกว่ามนุษย์ทำอ่ะเนาะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี มันเป็นความเอ่อชดช้อย แต่ในยุคต่อๆมาก็เกิดมีการพัฒนาทำให้งานเกิดเป็นเอาแค่ปริมาตรเป็นมวลรวม เป็นการจัดองค์ประกอบง่ายๆนะครับ แต่มันแฝงด้วยความงาม เพราะฉะนั้นศิลปะเนี่ยมันมี ลำดับของงานเนี่ยหลายกลุ่ม เพราะฉะนั้นเหมือนการกินอาหารอย่างเช่น คุณมีเนื้อก้อนหนึ่ง คนไทยก็คิดได้แค่เอามาเอามาผัดเผ็ดเนาะมีปลาตัวหนึ่งก็มาทอด มาปรุงรสเป็นปลาสามรสเอ่อมี ข้าวเหนียวก็มาเสียบไม้ไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวอีกห้าบาทเนาะเอ่อถ้าเป็นหมูปิ้งสามไม้ก็สิบห้าบาทข้าวเหนียวอีกห้าบาทก็เป็นยี่สิบบาท คนไทยก็กินอย่างนี้ ปรากฏญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดวิธีการทำอาหารด้วยวิธีการเอาศิลปะเข้าไปผสม ตัดข้าวเหนียวออกมาเป็นก้อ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 นเป็นคำๆนึกออกไหมเอาหมูมาแปะเอาไข่มาแปะเอาเอ่อสาหร่ายทะเลมาแปะ เป็นซูซูชิเนาะซูชิ ปรากฏว่าสมมติว่าแค่คำละห้าบาทเจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวก้อนหนึ่งห้าบาทเนี่ยเขาทำได้สิบคำเขาขายได้ ห้าสิบบาทละ ปลาตัวหนึ่งของเราต้องมาทอดเปลืองน้ำมันเปลืองเวลาปรุงแต่งทำเป็นปลาสามรสราดไปแล้วขายได้ตัวละร้อยกว่าบาทเอาสองร้อยเลยเอาสองร้อยปรากฏคนญี่ปุ่น เขาเอาปลามากินดิบๆกินกับวาซาบิกินกับน้ำจิ้มเขาง่ายๆ ขายตัวหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่ง นี่คือวิธีการคิดเพราะนั้นงานศิลปะเนี่ย สรุปแล้วมันคือวิธีการคิดการใช้ชีวิตแม้กระทั่ง การออกแบบเสื้อผ้าเนาะ หลายคนก็คงจะคิดเหมือนลุงก็คือ พอมาถึงยุคนี้แล้วทำไมผ้าขาดขายได้แพง ทำไมตะเข็บปิ้นดูมีมีเสน่ห์เนื่องจากว่ามันเกิดการพัฒนาวิธีการคิดครับเพราะฉะนั้น งานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่แค่หยุด ในแค่การออกแบบเท่านั้นนะ อย่างเช่น เอ่อเราจะเห็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ เซรามิก เรื่องถ้วยชาม คนส่วนใหญ่ก็คือคิด